สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักเอ่อความรักของคุณรักเน้นๆ เอออาจารย์ลืมบอก อาจารย์ทำคลิป ที่ เป็นช็อตเล็กๆสั้นๆนะคะ ลงในช่องเป็นการสรุป คืออาจารย์เปิดไพ่ปกตินะคะ แต่อาจารย์ใช้เสียงของ เอ ไอ ภาคนะจ๊ะจะได้ไม่จะได้ไม่เบื่อเสียงอาจารย์นั่นแหละ อาจารย์เปิดไพ่ปกติเลยนะ ไม่ได้รีรัน ไม่ได้เป็นการสุ่มหรืออะไร อาจารย์เปิดไพ่ขึ้นมา แล้วก็อ่านไพ่ แต่ไม่ใช่เสียงอาจารย์แค่นั้นลองไปดูในช็อตสั้นๆ มีอะไรอีกมากมายที่คุณจะต้องอยากรู้นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ มาเรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักเน้นๆ ใน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลามากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุม ความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นเช่นไร รักทุกๆสถานะ จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของคุณ มีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังหรือเปล่านะจ๊ะ เผื่อมีคนมาหลอกเราเราจะได้รู้เขารู้เรา แต่ถ้าเราไปหลอกใคร <laughs> ไม่เป็นไรใช่ไหมอ่าในเดือนนี้สามถ้วยเลยเหรอเออมีโอกาสไปงานปาร์ตี้นะ ไปงานปาร์ตี้ไปรวมรุ่นอะไรอย่างเงี้ย งานเลี้ยงงานฉลองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ความรักเหรอ อืม ถ้ามองถึงความรักโอ้ เป็นคนมีอิสระนะจ๊ะ The Tower อะไรมันจบไปละ ระวังอุบัติเหตุเพศภัยด้วยไปไหนเดินทางก็ระวัดระวังสักนิดหนึ่ง ความรักทำไมมองไม่เห็นอะไรเลย เหมือนอยากได้เงินมากกว่าหรอจ๊ะ มีความรักไหมเนี่ย มีความรักหรือเปล่าทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยจ๊ะ <laughs> มาเรามาดูกัน ไพ่ใบแรกของคุณเป็นสามถ้วย อาจจะมองถึงความรักที่มีพลังงานบวกๆนะ ถ้ามองบวกๆไปเลยนะ ก็อาจจะมีความสุข ความสมหวัง ความสัมพันธ์ที่ มันดูเหมือน ไม่ค่อยอยากได้นะ เออ มันเป็นความรู้สึกของการที่จะใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน เอ่อ การเริ่มต้นใหม่ หรือการกลับมาขอคืนดีก็ได้ เนี่ยจ้ะ ด้วย ด้วย ด้วยไพ่เนี่ยมองถึงความรักที่เป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนมากกว่า ความรู้สึกใหม่ๆ มากกว่าความรักที่มันจะ มันจะเกิดขึ้นน่ะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการจบการเลิกลาการหย่าร้าง การจบแบบกระทันหันไปแล้ว เหมือนตอนนี้ชีวิตคุณเองอ่ะอยู่ในสามถ้วยอยู่กับเพื่อนฝูง การเฉลิมฉลอง งานอาจจะมีการมีเกณฑ์ของการได้รวมตัวการตามงานเลี้ยงต่างๆ ความรู้สึกจะยิ่งแน่นแกวนมากขึ้นกับเพื่อน หรือถ้าความรักที่จะเข้ามาช่วงนี้ อาจจะเป็นความรักที่เข้ามาเป็นรูปแบบของกัลยาณมิตรก็ได้ เออเป็นเพื่อนได้ อืม มันดูเป็นอิสระนะ ช่วงเนี้ยคุณดูเป็นอิสระ มีเกณฑ์ของการเดินทางด้วย อาจจะต้องเดินทางไปไหน ไปที่ที่มีภูเขาที่ที่มีน้ำ ความรักเหมือนเป็นอดีตนะ The Emperor เนี่ยอยู่ตรงนี้ ความรักเหมือนเคยมีความรักแหละ มันเคยมี เราก็เคยรักใคร แต่ความรักนั้น มันอาจจะถูก ถูกบอกเลิก หรือเราเลิกกับเขาเองไปแล้ว The Tower เนี่ยมันพังไปแล้ว มันจบ มันพัง มันตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ก็ ถ้าในความรักของคุณเนี่ย คุณมองว่าในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่จะเข้ามานะคะ ถ้ามาแบบว่า ไม่ได้ตบ ไม่ได้แต่ง ไม่ได้ตังอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่อยาก ก็ไม่อยากมีหรอก แต่ในคนบางคนกำลังรู้สึกหวานชื่น เออ มีความรู้สึกหวานชื่น มีความรู้สึกได้ทำกิจกรรมกับคนที่คุณรัก มีคุณอาจจะอยากได้คนคนนี้ไประยะยาวๆ เป็นทหารตำรวจราชการ ได้ราศีเมษ ราศีสิงห์ <coughs> ธาตุลม มิถุนตุลกุมได้ เหมือนคุณกำลังอยากได้งานแต่งนะคะ หรืออยากจับมือกับคนคนนี้ไปนานๆ แต่ว่ามันมีเหตุของบางเหตุที่จะต้องจบนะ เกิดเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างไหนดูซิ อืม แปลกจัง ถ้ามันมองไพ่โดยรวมๆเนี่ยนะ ถ้าคุณมีคนที่คุณคบหาอยู่ คุณจะมีความรักที่มีความสุขสดใส ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน มีเกณฑ์ได้เจอกัน อ่า นะคะ ถ้าเป็นคนโสด คุณอาจจะได้พบเจอคนใหม่ๆ จากงานเลี้ยง งานพบปะ งานสังสรรค์ หรือการไปเที่ยว คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีโอกาสที่คนจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป ให้เลือกแล้วก็ให้มองที่หัวใจตัวเองว่าคุณอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหน แต่ในบางคนให้ระวังในเรื่องของการจบ การเลิกลา มันมีบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าอาจจะมองถึงการที่เรานัดกับเขาไว้แล้ว แล้วอยู่ๆแคนเซิลนัดเราเฉยก็ได้ ก็ได้แบบนั้น เหมือนคุณน่ะ ค่อนข้างจะมีทางเลือกให้กับตัวเอง บางคนยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เออ มันอาจจะยังอยู่ในสถานการณ์ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นรักที่เราคุยคุยกันไป ดูดูกันไป แล้วก็ใจของเราเนี่ยเราอยากได้นะ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากได้ เราอยากได้ เราอยากคอมมิตกับคนเนี้ย เราอยากจะสานสัมพันธ์ เราอยากจะแต่งงานกับเขา หรือเราอยากจะจับมือกับเขาไปนานๆ แต่ว่ามันอาจจะเกิดเหตุพลิกผันซะก่อนก็ได้ เออ นะคะ มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันจนคาดไม่ถึง ความสัมพันธ์นี้อาจจะทะเลาะกันยกใหญ่ มองถึงการห่างเหิน มองถึงการจบการแบบไม่ทันตั้งตัว นะคะ อืม หรือบางคนอาจจะแบบมีความ มีความรู้สึกที่คาดไม่ถึง เช่นโดนเปิดโปงความลับ ความเข้าใจผิด มันอาจจะสะเทือนถึงความรัก กับคุณ หรือคุณไปจับได้ว่าคนที่คุณคบเนี่ยเขามีใคร เขาบอกเขาไม่มี เขาไม่มีใคร แต่จริงๆเขามีใคร เออ มันก็อาจจะมองถึงการไปจับได้หรือความลับที่เขาซ่อนเร้นไว้ มันถูกเปิดเผยขึ้นมา มันอาจจะทะเลาะกันใหญ่โต แล้วก็จบกันแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ นะคะ มันดูฝันสลายนะ ไพ่ใบเนี้ย มันหมายถึงว่าภาพความฝันที่คุณคิดไว้เนี่ย ความมั่นคงอยากจะแต่งงานกับเขา อยากจะจับมือไปกับเขา อยากจะรักเขาแบบลึกซึ้งไปยาวนาน มันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบไปรับรู้ว่าเขาโกหก เขาอาจจะไม่ซื่อกับเรา เขาอาจจะรักสนุกไม่ผูกพันก็ได้ นะคะ มันมองถึง มันมองถึงสถานการณ์ที่คุณรอคอย มันไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวังเลยอะ เออ ระวังด้วย ระวังการไปรู้ความลับ ระวังสิ่งที่เกิดขึ้นไม่คาดฝันในความรักความสัมพันธ์ รักสะดุด เออ เกิดความรู้สึกรักมันสะดุดอะ โห เราเนี้ยวาดฝันไว้เต็มที่เลยกับความสัมพันธ์เนี้ย แต่พอเอิญว่าไปรู้ไปรับรู้ข่าวของเขาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อืม สเตรนมาบอกว่าไพ่ใบนี้มันอาจจะหมายถึงความรักความเข้าใจ ความอ่อนโยน หรือว่าอย่าใช้อำนาจ อย่าใช้อำนาจใช้อารมณ์ ในความรัก การควบคุมใจตัวเองสำคัญมากนะคะ อดทนอดกลั้นและเชื่อใจ เออ แต่ถ้าบางทีมันไม่เชื่อใจ เพราะมันรับรู้มาแล้วว่าเขาโกหกเราอย่างเงี้ย ก็ต้องปรับ อืม คุณจะผ่านอุปสรรคไปได้ ถ้าคุณคุยกันเออ เปิดใจคุยกัน ให้อภัยต่อกัน ความสัมพันธ์ที่คุณสามารถที่จะควบคุมทิศทางได้ มันอาจจะมองถึงว่าถ้าคุณไปรับรู้ว่าเขาแอบโกหกคุณ หรือแอบมีใจกับคนอื่น หรือไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างมา คุณก็ต้องใช้เหตุและผลในการที่จะตัดสินใจว่า คุณควรจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหม หรือว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินใจบอกเลิกไปเลย โมโหบอกแบบชัดเจนไปเลยในความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ลองดูก่อนเขาอาจจะมีสิ่งที่เขาโกหก เขาอาจจะมีเหตุและผลของเขา ก็ลองฟังฟังเขาดูก่อน อย่าใช้อารมณ์เพราะไพ่ของ Ace of Swords เนี่ย พร้อมบวกจริงๆนะ ถ้าคุณเข้าไปรับรู้อะไรในความสัมพันธ์อาจารย์มองว่าคุณพร้อมบวกพร้อมเลิกอะ เรารู้ว่าเขาไม่ ไม่จริงใจ เรารู้ว่าเขาโกหก เรารู้ว่าเขามีคนอื่นอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่ฟังอีลาค่าอีลมละ คุณอาจจะแบบเลิกกันจบ ฉันไม่อยู่ตรงนี้ ฉันไม่ทนกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก่อนที่จะพูดอะไรออกไป ก็ตัดสินใจอะไรออกไปเนี่ย เพราะว่ามันดูเหมือนคุณมีความหวังกับคนคนนี้มากเลย เออ มองถึงการเริ่มต้น คุณอาจจะต้องเริ่มต้นกับการคุยกันถึงความชัดเจน เออ ก็ได้ นะคะ บางทีคุณก็ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะจริงจังต่อกันไว้หรือว่าจะหยุดแค่นี้ ถ้าผ่านการคุยด้วยเหตุและผลความรักพัฒนาไปได้ในชัดเจน ในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้น ก็น่าจะคุยก่อน แต่ว่า <coughs> ถ้าเกิดว่า คุยแล้วมันไม่มีอะไรดีมาเลย หรือว่าคุยแล้ว แล้วเรายังมองไม่เห็นความชัดเจนนั้นน่ะ ก็ควรจะตระหนักได้ว่าเราควรจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นั้น คาดหวังมากนะ ถ้าคุณรักเขามาก ถ้ามองถึงความรักหรือความต้องการมาก ลองฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ลองปรับความเข้าใจ ลองฟังเขาอธิบายเหตุผลต่างๆก่อน อืม หรือว่าในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะขัดแย้งกันในเรื่องของการเป็นอิสระต่างคนต่างรักที่จะให้อิสระซึ่งกันและกันก็ได้นะ เออ เขาอาจจะอยากบางคนน่ะ เขาก็คอมมิกเราไปแล้วใช่ป่ะ เขาก็อยากจะแบบ เป็นคนที่อิสระไม่ได้ถูกควบคุมไม่ได้ถูก control ในความสัมพันธ์ เราอาจจะดูแรงไปหรือใช้คำพูดที่ชัดเจนเกินไป เพราะคนบางคนนะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราดูดูใจ เรายังไม่อยากจะแบบให้ใครมาควบคุมเรามากเกินไปก็ได้เหมือนกัน รัก มีโอกาสของการได้เจอกัน มีโอกาสของการที่จะเริ่มต้นกันใหม่ได้ แต่ต้องใช้ ใช้เขาเรียกใช้อะไร ใช้เหตุใช้ผลนั่นแหละ นะคะ ก็มีโอกาส ทำไมถึงเป็น Tower เนาะสามถ้วย หรือบางคนอ่ะหรือบางคนอาจจะไปเจอเขาว่า จริงๆเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวก็ได้ ในลักษณะแบบนั้น พอคุณอาจจะไปรับรู้ว่าเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียว เราก็คิดเหมือนกันว่าเราควรจะไปต่อไหม หรือเราจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปก่อน บางคนอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจเลยก็ได้ เพราะเขาอาจจะยังไม่ได้เลือกใครอ่ะ แต่เขาก็คุยกับคนอื่นด้วยไง หลายๆคนถ้ายังไม่ได้คอมมิกและไม่ตกลงเป็นแฟนกัน ก็สามารถที่จะมีคนอื่นได้นะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ เรายังไม่ได้ตกลงปรงใจว่าเราจะเป็นคนรักกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอคนที่แบบเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่น เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย เราก็เราก็ลองดูดูเขาไปก่อนก็ได้เหมือนกัน อะไรคือ Tower มันจะเกิดอะไรขึ้นแบบกระทันหันคะ ขอดูหน่อย อืม The Moon ความลับจริงๆด้วย คุณอาจจะไปล่วงรู้ความลับของเขา หรือเขามาล่วงรู้ความลับของเราก็ได้ อาจจะมีความลับที่ปิดบังกันไว้ถูกเปิดเผย หรือความไม่จริงใจทำให้เราคิดมาก เราอาจจะไปล่วงรู้บางสิ่งบางอย่าง เราอาจจะไปแอบสืบแอบส่องเขา เพราะว่าเราเราอยากรู้ว่าว่าคนที่เราคบอ่ะเขาเป็นยังไงแน่ เขาเชื่อใจได้ไหม เขานิสัยดีหรือเปล่า เขาคบเราด้วยความจริงใจหรือเปล่า เออ พอเราไปรับรู้แล้วเราก็อาจจะทนไม่ได้ เพราะคุณเป็นคน ค่อนข้างมีความชัดเจนนะคะ คุณเป็นคนใจแข็งพอสมควรนะ มันเหมือนกับไพ่ใบนี้มันสื่อถึงการตัดสินใจ บางทีฉันชอบมากเลยอะ แต่ถ้าการที่ฉันชอบใครสักคน แล้วฉันรู้ว่าฉันเป็นตัวเลือก ฉันก็ไม่อยู่ หรือฉันรู้ถึง ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะจริงใจ ฉันมีความจริงใจต่อเธอมากๆเลยคบเธอคนเดียว จริงใจกับเธอคนเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเธอไม่ได้จริงใจกับฉัน ไม่ได้คุยกับฉันคนเดียว ฉันก็พร้อมจะชัดเจน หรือพร้อมจะจบเช่นเดียวกัน แต่อยากให้พูดกันตรงๆอ่ะ ในความรู้สึกของคุณคือมันมีเหตุและผลและพูดกันตรงๆ ซึ่ง ไอ้คนที่พูดตรงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้อยากพูดตรงๆกับคุณไหมคนทำผิดก็ไม่มีใครพูดตรงๆกับคุณหรอก ในสิ่งที่คุณอยากได้ว่า ถ้าไม่รักก็ไม่เป็นไรก็เลิกกันก็ได้ เขาก็ไม่ได้อยากจะเลิกไง เขาก็อยากจะมีใครหลายๆคนไว้ในชีวิตไง นึกออกปะเพราะฉะนั้นถ้าไปรอเขาว่าเขาพูดตรงๆ ให้เขาเป็นคนตรงไปตรงมาเหมือนที่เราตรง ไปคาดหวังเขาเป็นแบบนั้นแต่เขาไม่เป็น เขาอาจจะเป็นคนอ้อมๆ เขาอาจจะเป็นคนแบบว่าหยอดแย่คนนู้นไว้รักสนุกแต่ไม่ผูกพันอะไรแบบเนี้ย จะเหนื่อยหน่อยนะความสัมพันธ์นี้ มันอยู่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะเดินหน้าต่อไปหรือคุณจะลองแบบ ทำเป็นเอาหูเอานาเอาตาไปไล่ทำเป็นไม่ใส่ใจทำเป็นไม่รู้ เออ นะคะ คุณอาจจะเจอ แล้วรักนี้จะไปได้ไหมล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้น ถ้าเป็นแบบนั้นความสัมพันธ์นี้เราจะไปกันต่อได้ไหมอ่ะ คุณอาจจะดีลกับราศีกุมภ์ราศีเมษราศีมีน ราศีสิงห์ คุณเราจะไปกันต่อได้ไหมหรอ เออ ถ้าถามว่าจะไปต่อได้ไหม ถ้าคุณทำใจได้ค่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์และมีเซนส์ดีมากๆ สัมผัสที่หก six sense ถ้าคุณอยากจะให้โอกาสกับเขาในความสัมพันธ์นี้ ให้โอกาสแต่ว่าเราก็ยังไม่มีสถานะนะ ถ้าให้โอกาสได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่ายังมองไม่เห็นรูปธรรมในการคบกันนะ เราอาจจะคบกันแบบลับๆ คุยกันแบบสองคนรู้กันอยู่สองคนก็ได้ แต่ว่าถ้าใครบางคนน่ะ ไม่ชัดเจนกับคุณไพ่บอกว่า The Empress ไพ่มองว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนมีคุณค่ามากๆเลยนะ บางคนก็หน้าตาดีชีวิตดีมีเงินมีทอง หากินเองได้ชีวิตดูสุขสบายดี เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องคิดแล้วว่าคุณจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ที่เรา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 อยากได้เขามากๆเลยอ่ะ เราชอบเขามากๆเลยอ่ะ แต่เขาก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนเราเลยอ่ะ เรามีคุณค่ามากกว่านั้นหรือเปล่า ถ้าเรามีคุณค่ามากกว่านั้น เราคิดว่าเราก็ ไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าเราเป็นอะไรกัน เราเป็นคนคุย เราเป็นคนรัก เราเป็นคนรู้ใจหรือเราเป็นอะไร นี่แหละ ประเด็น เพราะฉะนั้นประเด็นของคุณคือ คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าในความสัมพันธ์นี้คุณให้อภัย เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยอะเราจะเราจะทนอยู่เพื่อเพื่อเอาชนะใจเขาได้ไหมล่ะ เออเขาอาจจะแบบหนึ่งเขามีหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะมีหนึ่งสองสามสี่เงี้ย เราอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเขาก็ได้ แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้อยากชัดเจนค่ะ ทุกวันนี้มันกลัวความชัดเจน เพราะอะไร เพราะความชัดเจนมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันจะถูกแบบจำกัดสิทธิ์เธอเป็นแฟนฉัน ฉันหึง ฉันหวง ฉันต้องคอยรายงาน ฉันต้องคอยบอกกล่าว ฉันต้องนู่นนั่นนี่ มันเหมือน มันเหมือนพอความชัดเจนบังเกิดขึ้น ก็จะถูกควบคุมและ control ซึ่งมันมีใครหลายๆคนในที่นี้ไม่ได้อยากถูกควบคุมและ control ค่ะ อ่า ก็ถ้าไปรักกันก็ให้เกียรติซึ่งการและการรักกันก็อยากจะให้โอกาสซึ่งการรักกัน ถ้ารักกันก็อยากจะแบบว่าปล่อยให้เป็นอิสระไม่ใช่ถูกควบคุมหรือ control ในความสัมพันธ์ อ่ะ โอเคไหม อ่ะ สิ่งที่ควรระวังในความรักในเดือนนี้ค่ะ Judgment ความช่วยเหลือเกื้อกูล The Devil นั่นไง นั่นไง สิ่งที่คุณควรระวังเด็กจะมาหลอกค่ะ <laughs> อ่า ระวังเด็กหลอก รักเด็กอะเด็กมันยั่ว เขาอาจจะมาชอบคุณด้วยรูปลักษณ์ลักษณะ หรือเขาอาจจะมาชอบคุณเพราะอยากให้คุณเปย์ก็ได้ ก็ระมัดระวังด้วย หรือสิ่งที่คุณควรระวัง คุณอาจจะไปเจอคนมีเจ้าของ เขาบอกว่าเขาไม่มี แต่เขาอาจจะมีครอบครัว มีเจ้าของแล้วก็ได้ เด็กมันยั่ว ลักษณะแบบนั้น สิ่งที่คุณควรระวัง ถ้ารู้ว่าเด็กคนนี้ ถ้าคนคนนี้เข้ามา มาแบบว่ามีสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้น เขาอาจจะชอบเราแค่เซ็กสิบแปดบวก หลงเรา อาจจะชอบเปลี่ยนคู่นอน อาจจะอยากลองอยากรู้ตามภาษาเด็กน้อย ก็ได้เหมือนกัน คุณก็ต้องรู้ว่าคุณอยากจะไปกับความสัมพันธ์แบบนี้หรือเปล่า สิ่งที่คุณควรระวังคือเขามาหลอก อาจารย์ เขามาหลอกหนู อาจารย์ไม่คิดเหรอว่าหนูจะไปหลอกเด็กมันบ้างนะ <laughs> ก็มีคำถามแบบนี้มาเหมือนกัน อ่ะ ถ้าอยากจะหลอกเด็กก็ระวังด้วยแล้วกันนะ ดูซิว่าเด็กมันพ้นผู้เยาว์มาหรือยัง เดี๋ยวจะโดนพรากผู้เยาว์ซะเปล่าๆนะจ๊ะ อีหนูจ๋า อ่า อารมณ์นั้น สิ่งที่ต้องระวัง คนมีครอบครัว คนมีเจ้าของ รักแทรก รักซ้อน รักคนที่เขาไม่รักเรา เขาเข้ามาเขาชอบเรา เขาไม่ได้รักเรา เขาชอบเรา เขาอาจจะอยากเป็นคู่นอน เขาอาจจะคิดว่าเรารักสนุกไม่ผูกพัน อ่า ก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ อ่า เอ่อ ในเดือนนี้สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้น สิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ ปัญหายังมี ความสุขก็มี ความรักที่เป็นรักซ้อนก็มี คนเจ้าชู้ก็มี อ่ะ สิ่งที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ ระวังรักที่เขาไม่ได้เลือกเรา รักรักคนเจ้าชู้ รักคนที่มีตัวเลือกเยอะ แล้วมันยังคงกลับมากลับมา รักของคนขายฝันค่ะ มีคนมามาอ่อย มาหยอดเรา มาหยอดคำหวาน มาชม มาคุย มาสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาวๆ มาสร้างความรู้สึกให้เรารู้สึกชอบ เพราะเราก็ชอบหน้าตาเขาอยู่แล้วอ่าหน้าตามาหน้าตาผ่านนิสัยผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ย ระมัดระวังดีๆนะจ๊ะ นี่แหละสิ่งที่คุณควรระมัดระวังมากๆเลย เออ อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับความรักในเดือนนี้ อืม คำแนะนำ ถ้าคุณรู้อยู่ว่ารักนี้ถึงทางตัน รักนี้ มันอาจจะเป็นความรักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ จะบอกว่าบางคนรักทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนารักนี่จะเจ็บนะ ถ้าคุณคาดหวังมากเกินไป หรือถ้าคุณเข้าไปรู้แล้วว่าเขามีเจ้าของ เขาจะเลือกเราไหม เขาไม่เลือก เอาเงินไปหวาน เอาความสัมพันธ์ไปไปหวาน เอาความจริงใจไปให้เขาก็ไม่เอา คนที่เขารักเราอยู่เฉยๆเขาก็รักค่ะ เพราะฉะนั้นระวังความผิดหวัง หรือความรักที่ถูกหลอก ถูกขายฝัน หรือความรักที่เราอาจจะคิดไปคนละทิศคนละทางก็ได้ ความคิดของคุณกับความคิดของเขา เราอาจจะอยากได้ใครสักคนที่จับมือกันไปแบบระยะยาวๆ มองถึงการ support ใจ support เงิน support ความสุข ในระยะยาวๆ คุณอาจจะคิดแบบนั้น แต่เขาอาจจะไม่ได้คิดแบบคุณ เพราะฉะนั้นถ้าไปรับรู้ก็อาจจะผิดหวังและเสียใจได้ ระมัดระวังไว้ในเดือนนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยนะคะ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มา S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y ใต้คลิปมีไลน์นะคะ จองคิวได้ สวัสดีค่ะ